พื้นเพของคนอีสานที่ย้ายถิ่นฐานเข้ามา สิมีอุดร หนองคาย ขอนแก่น กาฬสินธุ์ อุบล ทุกๆสถานที่ครับที่ของคนอีสานที่ย้ายเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของหมู่ 19 บ้านใหม่สามัคคีครับ วิถีชีวิตของคนอีสานที่พ่อแม่เฮาพาทำมา พวกเกษตรกรครับ บ่ว่าสิเป็นปลูกมัน ปลูกอ้อย ข้าวโพด ทำนา เขาก็ดำเนินชีวิตตามที่ผู้เฒ่าเพิ่นได้เฮ็ดได้พาทำมาตั้งแต่โบราณครับ ถ้าท่านเข้ามาเยี่ยมบ้านใหม่สามัคคีครับ ท่านสิได้พบกับงานประเพณี บ่ว่าสิเป็นงานบั้งไฟ ละเล่นการแสดง ท่านสิเซอร์ไพรส์ครับว่าที่เป็นประเพณีของคนอีสานสิเป็นลักษณะใด ผ้าทอนี่สิเป็นพื้นเพของคนอีสานที่เพิ่นได้มาเฮ็ดทอผ้าไหม ที่เฮาสิดำรงอาชีพที่ว่าปลูกม่อนเลี้ยงไหม แล้วก็เฮ็ดผ้าทอ แล้วเขาสิมีลายแปลกๆ ผ้าทอผ้าถุงที่เบิ่งใส่แล้วมันสิสวยงาม แปลกหูแปลกตากับที่อื่นครับ คือผ้าทอบ้านใหม่สามัคคี เรื่องอาหารก็สิมีพวกเป็นอาหารป่า พวกผักหวาน หน่อไม้ ก็มาแกงให้กับนักท่องเที่ยวหรือท่านที่มาเยือนได้ชิมได้กินกันครับ การสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีกับเด็กเนาะครับ เพราะว่าเฮาสิสืบทอดจากผู้ใหญ่สู่เด็ก บ่ว่าสิเป็นงานประเพณีด้านต่างๆ เฮาสิดำรงไว้ให้ฮู้จักวัฒนธรรมของคนอีสานว่าพื้นเพของเฮาเป็นจั่งใดมาจั่งใดครับ อุปนิสัยคนที่ถิ่นฐานของคนอีสานครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส การต้อนรับพูดจาสิมีสัมมาคารวะ แล้วก็รู้จักนอบน้อมกับผู้ที่มาเยือน รู้จักต้อนรับโดยความในรอยยิ้ม การซอยเหลือเกื้อกูลในชุมชนเฮานะครับ เฮาก็มีความอบอ้อมอารี มีหยังก็ซอยกัน เฮาสิซอยกันแบบว่ามีกิจกรรมอีหยัง ชาวบ้านสิร่วมมือแล้วซอยกันดี บ่ว่าสิเป็นทุกด้าน เฮาเอาน้ำใจเข้าหากันครับ